โยมจะทำบุญกระทง ก็ตามกำลังศรัทธานะครับ ใครจะไหว้พระหยิบดอกไม้ไหว้พระจะเข้าพิธี สะเดาะเคราะห์ดวงชะตาพิธีใหญ่ ก็ค่าพานครูชุดละ200 บาทนะครับ อันนี้หลวงพ่อทำพิธี
เดี๋ยวถ้าใครกินไม่หมดนะกูตี ปล่อยกินด้วยกันก็ไม่เอา
ใหญ่นะครับก็ระหว่างรอเข้าพิธีจะลอยกระทงก่อนก็ได้ นะครับกระทงของทางวัดก็ตามกำลังศรัทธา
เอาสกระเดินไปเลย กระเดินผ่านกล้องมาเลย
สะเดาะเคราะห์พิธีใหญ่ก็เข้ามาตรงนี้ เจอนะครับ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ก็มาทำบัตรด้านนี้แจ้งกับเจ้าหน้าที่นี้นะทำบัตรทานบุญท่านละ200 บาท ท่านละ200นะก็มีผลไม้เอาไปไหว้พระกันก่อน ส่วนกระทงนะจงก่อนจะลอยกระทง ก่อนจะลอยกระทงก็ไปรับดอกไม้ไหว้พระก่อนนะ ทำบุญไม่เป็นไรนะ นำกระทงมาไหว้พระก่อนไหว้พระก่อนไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนำกระทงมาไหว้พระก่อน เชิญนะครับท่านที่จะ นำกระทงมาลอยก็ดี นะหรือจะมาทำบุญกระทงที่วัดก็ได้ตามศรัทธาก่อนที่จะลอยกระทงก็รับดอกไม้ก่อนไหว้พระก่อน ไหว้พระไหว้ศาลเพียงตาเชิญจ้ะ หยิบได้เลยจ้ะดอกไม้
นิมนต์หลวงพี่หลวงพ่อหลวงปู่ ขึ้นสู่อาสนะเนาะ
ดอกไม้ไหว้พระก่อน ดอกไม้ไหว้พระกันก่อนจ้ะ เชิญนะครับ ก่อนจะทำอะไรอะไรก็ไหว้พระก่อน ไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากที่ศาลเพียงตา เชิญนะครับ ไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเพียงตา รับดอกไม้ จะเอากระทง ทำบุญที่วัดก็ตามศรัทธากระทงลอยที่วัดก็ตามศรัทธา จะเป็นกระทงใบตองกระทงใบรวยก็ได้หมด นะ หยิบเลยนะ
แต่อยู่ <laughs> แต่อยู่ไอ้ ตรงที่ลอยกระทงสถานที่ห้ามเราลง เกณฑ์อ่ะ แกบอกแกเดินไปบอก เก่งแกว่าแกเพียนจะเราลงห้ามเราลง วัด คนตัวเราลงได้แกเด็ก มีแต่พม่า เพราะว่าไม่กล้าไปที่อื่นตำรวจจับ
ฮัลโหล 1 2 3 4เชิญนะครับสำหรับท่านที่จะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็มาทำบาตรพานครูตรงนี้ มีในถุงนะ มีในถุงนะ ได้ใส่ศีลพระอยู่ในถุง นะไปไหว้ศาลเพียงตาก่อน นะไปไหว้ศาลเพียงตาเอาผลไม้ไปไหว้นะคนที่จะสะเดาะเคราะห์เนี่ย ก็ทำบาตรเสร็จแล้วก็นำผลไม้ไหว้ที่ศาลเพียงตา นะ ไหว้ที่ศาลเพียงตานะครับ ธูปก็ จุดธูปไหว้กี่ดอกก็ได้นะไปไหว้เอาผลไม้ไปไหว้พระ โดยเฉพาะพระปางป่าเรไร นะ เชิญนะครับ ธูป3 ดอกง่ายๆโยมเอาธูปไปท่านละ3 ดอก3 ดอก บางคนก็จะเอา5 ดอกก็ได้ไม่เป็นไร นะ จุดธูปนะนี่ก็เป็นดอกไม้เอาไหว้พระกันธูปทองไหว้พระกันหยิบไปด้านโน้น นะ ดอกไม้ก็จะมีคณะไม้สะสมตรงบุญไม้บอกบุญ ก็ตามศรัทธาตามศรัทธาเป็นการร่วมทอดผ้าป่าขอขมากับแม่ทั้งห้า แม่พระคงคา แม่พระเพลิงแม่พระพายแม่พระโพธิ์ศพแม่พระธรณีพระแม่ทั้งห้า เราก็ร่วมกันทอดผ้าป่าเพื่อเป็นการขอขมากรรม นะติดไป20 บาทก็สาธุ50 บาทก็สาธุ นะก็ติดไปที่กระทงนะ กระทงกระทงกระทงตรงหน้าศาลเพียงตา นะครับ ก่อนจะลอยกระทงก็ไหว้กันก่อน รับดอกไม้รับธูปทองหยิบไหว้กันเลยนะครับตามศรัทธาตามศรัทธา นะ ไปจุดธูปไหว้พระกันก่อน นะ จุดธูปจุดเทียนไหว้พระ เชิญนะครับ ดอกไม้ก็เชิญตามศรัทธาปิดทองปิดทองพระพุทธรูปปิดทองพระปางป่าเทไร นะ ส่วนท่านที่จะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ใหญ่ ก็มาทำบัตรนะแล้วก็รับพานขันครู ก็จะมีผ้าขาวก็มีผ้าเหลืองก็มีแล้วแต่โยมอยากจะเอาผ้าขาวหรือผ้าเหลือง เพื่อเข้าสู่พิธีสะเดาะเคราะห์ใหญ่ นะก็จะมีทั้งบางสกุลเป็นบางสกุลตาย สวดนพเคราะห์ เสร็จแล้วเราก็ทอดผ้าป่าแล้วก็อาบน้ำมนต์ หลวงพ่อแป๊ะก็จะประกอบพิธีอาบน้ำมนต์ ถือว่าเป็นน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ นะจันทร์ซ้อนจันทร์ มีทางน้ำมหาสัง สุวรรณภูมิ จากแม่กำไรในจารย์บัญชัยก็นำมา เชิญนะครับสำหรับท่านที่จะเข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ใหญ่ ก็มารับพานครูตรงนี้ นะครับทำบุญท่านละ200 บาท ก็จะมี